มีคำถามครับว่าถ้าเราจะปูพื้นบ้านให้น้องหมาครับเราควรจะใช้วัสดุอะไรดี เดี๋ยววันนี้พี่ว่าชวนคุยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวเองก็ตามนะครับ ตัวอุ้งเท้าเองเนี่ยมันก็จะมีเล็บอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัววัสดุที่ใช้ปูพื้นบ้านนะครับมันก็จะมีผลอย่างมากนะครับกับสุขภาพนะครับแล้วก็ตัวความแข็งแรงของน้องด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัววัสดุที่เราใช้ครับมันแข็งเกินไปนะครับหรือว่ามันลื่นนะครับมันก็อาจจะทำให้น้องเดินแล้วเป็นอันตรายได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลื่นล้มนะครับหรือว่าแม้แต่แรงกระแทกนะที่เกิดที่ตามข้อกระดูกต่างๆ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนนะครับวัสดุปูพื้นที่ไม่เหมาะสมกับการมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นพวกวัสดุที่มีความแข็งและเงาอะนะครับอย่างเช่นพวกกระเบื้องต่างๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นกระเบื้องเองถ้าเราอยากจะใช้จริงๆเนี่ยกระเบื้องเองก็อาจจะต้องมีความสากเล็กน้อยนะครับไม่ใช่เป็นกระเบื้องที่เงาและลื่นมาก แต่ถ้าเป็นวัสดุที่เหมาะสมจริงๆแล้วครับปัจจุบันนี้เนี่ยพี่มองว่าก็น่าจะเป็นพวกกระเบื้องยางนะครับหรือว่าเป็นพวกไม้พื้น spc ที่มันมีความแข็งนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับด้านหน้ามันก็มีความนิ่มนิดหน่อยนะครับที่จะทำให้เล็บเนี่ยมันสามารถจะจิกลงไปได้ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับตัวกระเบื้องยางหรือว่าไม้พื้น spc เองเนี่ยตัวส่วนผสมหลักเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับในกรณีที่น้องเนี่ยฉี่ลงไปหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าจะให้เลือกตัววัสดุปูพื้นที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเป็นกระเบื้องยาง spc ครับหรือไม่ก็พวกเป็นกระเบื้องยาง ไอ วี ที ต่างๆไปลองใช้กันดูนะครับ